สำหรับคลิปนี้นะครับเราไปดูวิธีการกระตุ้นของแต่ละบุคคลนะครับที่สามารถใช้ใช้ทักษะของการกระตุ้นครสอนแจ่วฮ้อนในร่างกายของตัวเองในแบบฉบับของตัวเองคือแต่ละคนเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันไม่ซ้ำกันไม่คือกัน ไปฟังกันเลยครับ
สวัสดีค่ะเจียนรอบดึก <laughs> คือจะมาเล่า ความรู้สึก ก่อนที่ จะทำความรู้สึกเนาะ หนูก็ จะกระตุ้น ด้วย จะกระตุ้นความรู้สึกของตัวเราเองเนี่ยด้วยการ ตบก่อน คือเคาะตามร่างกายค่ะ เคาะคอเคาะแขนเคาะขาเคาะไหล่เคาะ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  เคาะไปเรื่อยๆอะค่ะ จน มันรู้สึก ข้างในอะ คือมันเป็นลมออกมาเลอก่อน เลอ แล้วก็ ตดบ้างอะไรบ้างก็เป็นของปกติธรรมดาเนาะ แต่การที่แต่มันจะเลอบ่อยมากเลยถ้าเราแบบกระตุ้นกระตุ้นความรู้สึกของเราเนี่ยในการตบเคาะเคาะเคาะตามเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเราจะรู้สึกเลยว่า เราจะร้อนขึ้นเออ ความรู้สึกข้างในเราร้อนร้อน ร้อนเร็วกว่าปกติอืม แล้วเราก็ค่อยๆเขย่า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  เดี๋ยวนี้มัน คือ แต่ก่อนมันยัง รู้สึกว่ามันมันก็ยังเหนื่อยแต่เดี๋ยวนี้มันความรู้สึก มันเบาเบากว่าแต่ก่อนเยอะเลยค่ะความเมื่อยล้าอะไรเงี้ยมันจะเบา มันจะแค่ เมื่อยล้าแค่แป๊บเดียวเออ เราก็หายอากาศปื๊ดอย่างที่เอเจนบอกอะ ปื๊ดเดียวคือแบบมันหายไปไหนเลยก็ไม่รู้ เอออันนี้อันนี้ขอการันตีว่าจริงอืมไอ้คืออันนี้เรา ทำกระบวนการแล้วเนาะอืมแล้วก็ได้ความรู้สึก ดีขึ้น ทั้งร่างกาย ทั้งเบาตัวเบาทั้งความรู้สึกเบาทั้งตัวคือเบาทั้งตัวเลยอะตอนนี้นะความรู้สึกเราคือเบาอะ มันมันมันเบาไปหมดเลยอาจารย์อาเจน คือ ไม่มันไม่มันไม่ต้องกังวลอะไรค่ะอะไรประมาณนี้ค่ะ คือตอนนี้หนูก็จะเก็บ เก็บ อะไรนะเฟียสเออ เก็บเฟียสสักก้อนหนึ่งแล้วทีนี้หนูก็จะไปยาวๆแต่ไม่ไม่รู้ว่าจะจะกลับมาหรือเปล่าเพราะว่า ใจมันไม่ได้มาทางนี้นะจะอย่างที่เจนบอกว่าสักและสักวันหนึ่งเราจะเป็นธรรมชาติ ธรรมชาติโดยมันไม่ต้องมีอะไรอ่ะ มันไม่มีอะไรเลยนะธรรมชาติอ่ะ มันก็คือธรรมชาติอ่ะ แต่เราจะเข้าถึงธรรมชาติไหมอ่ะ อืมมันก็ ต้องทำความรู้สึกไปเรื่อยๆเนาะ จนมันไม่รู้สึกจนมันไม่มันไม่มันไม่ต้องเป็นธรรมชาติอย่างที่เจนบอก อืม อืม ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณความรู้สึกที่แบบ เป็นนักเรียนทุน ก็ได้สิ่งที่ดีๆกลับมา แล้วก็ร้อยห้าสิบมันเกินคุ้มจริงๆนะอาเจียน อย่างที่หนู เขียนไปอ่ะ มันเกินคุ้มจริงๆเลยนะ ถ้าใครไม่รู้สึกนี่คือแบบ โอ้ ไม่รู้จะบอกยังไงดีอ่ะ คือเรารู้สึกได้ก็เพราะไอ้ร้อยห้าสิบบาทนี่แหละ โอ้โหแบบ มัน มันเกินค่า มันคุ้มค่า มันเกินค่าแบบ เกินคุณค่า เกินค่า ล้ำค่าไปเลยอะค่ะ อืม แค่นี้ค่ะจบ
คลิปนี้จะมาพูดถึงการกระตุ้นความรู้สึกในร่างกายนะครับ ซึ่งคอนเซปต์มันไม่มีอะไรมากเลยนะครับว่า ความคุ้นชินเคยชินของเรานะครับมันถูก มันถูกสะสมมาแต่แรกเกิดเพื่อเป็นเวอร์ชั่นปัจจุบัน แต่ในขณะเดียวกันนะครับ เราจะต้องผ่านเวอร์ชั่นปัจจุบันขึ้นมา ถ้าถ้าเวอร์ชั่นปัจจุบันมันมันมันถูกเขียนทับลงไปนะปัจจุบันนี้นะวันนี้เลยนะ มันถูกเขียนแล้วจนไปปกปิดความรู้สึกของเราหรือปกปิดความรู้สึกเอ่อปกปิดครสเรานะครับ เราก็เพียงแค่กระตุ้น กระตุ้นให้อีตัวเวอร์ชั่นปัจจุบันที่คุ้นชินเคยชินเนี่ยครับมันขยับเขยื้อนเคลื่อนตัวให้แตกออก ด้วยการเนี่ยด้วยการและกรรมวิธีฝ่ายนี้นะคอนเซ็ปต์จะเป็นแนวตั้งแนวราบจุดหมุนมันจะมาหยุดที่ครสเอง คือความรู้สึกมันจะหายไปหมดไปจากเดิมรู้ได้ไงมันจะเบากว่าเดิม กลัวซาก็ได้ แอโรบิกก็ได้ วิ่งก็ได้ทำอะไรก็ได้อะคือ ตั้งราบหมุน มันจะมาเจอความรู้สึกเองหรือเจอครสเองเพราะฉะนั้นจะบอกงี้ครับว่า <coughs> วันที่ผมจะมานั่งอยู่ตรงนี้ ผมไปตรงไหนมาก่อน มันไปล็อกอะไรมามันไปตึงอะไรมามันไปทึงอะไรมา ไอตัวก่อนหน้านี้ที่ทำเรามานั่งตรงนี้เลยแหละครับมันทำให้เราคุ้นชินเคยชินหรือเท่ากับความรู้สึกปัจจุบัน ทีนี้เจ้าของการบ้านเขาใช้การตบกระตุ้น ตบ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 ร่างกายได้หมด ฝากไว้เลยนะครับว่าใครก็ตามที่ยังไม่ทำไม่ได้ทันทำอะไรเนี่ยไม่มีอะไรมาชนแล้วเราไม่ได้ชนอะไร กดไปในร่างกายเจ็บปวดมึนงงเบลอชาแล้วเนี่ยบอกให้รู้นั่นแหละครับ ตัวสะสมเรียบร้อยแล้วฮะสะสมที่ตัว เพราะฉะนั้นหาวิธีการกระตุ้นให้ตัวเนี่ยครับมันเบาอันดับแรกเลยของทานทานน้อยมื้อ วิธีการทานจะทานบ้าทานบอทานแมวทานหมาทานไก่ทานสดทานแห้งทานยันเสาไฟ จะทานก็ไปทานถ้าอยากทานประเด็นคือทานแล้วมันหนักตัวหรือมันเบาตัว นึกออกไหมฮะยิ่งทานไปแล้วมันยิ่งเบาตัวแสดงว่าบุคคลคนนั้นเป็นคนที่มีระบบการช่วยย่อยระบบการเผาผลาญระบบเมตาบอลิซึมระบบบ้าบอคอแตกที่เขาว่า เบาไม่แน่นไม่เรอไม่หนักไม่ง่วง นั่นน่ะโคตรเลยครับเพราะมันเบาเบาเสร็จปุ๊บมันไม่ดึงภาษาเขาพลังงานมันไม่ดึงพลังงาน ของตัวเราอะครับไปช่วยย่อยพลังงานไม่ตกหรือไฟไม่ตก นึกออกไหมครับ เจ้าของร่างกายเขาใช้วิธีการตบมันก็ตื่นตัวเนี่ยครับรู้สึกตัว ส่วนตื่นรู้เนี่ยผมไม่รู้ทำยังไง แต่ตัวที่ตื่นตัวได้เนี่ยแหละครับมันจะเป็นพื้นฐานของการของเกิดการคือความสบายตัว พอมันสบายตัวตัวมันจะเบาเบาเสร็จปุ๊บมันจะ ส่งผลต่อความรู้สึกโดยรวมเอง ลึกกว่านั้นนะคือความรู้สึกที่อยู่ในตัวเรานั่นแหละครับเพราะฉะนั้นมันคนละเรื่องกับความนึกคิดกับบันทึกเลยนะฮะ อันต่อมาเมื่อกี้บอกว่านั่นแหละครับสะสม fierce เขาเรียก fierce เฟ้อกับ fierce ไม่เฟ้อ fierce เฟ้อ fierce เหนือเฟ้อกับ fierce ใต้เฟ้อ ถ้ามันอยู่ fierce เฟ้อเนี่ยอยู่ใต้เฟ้อเนี่ย หนักเลยครับ ก็แสดงว่าเราอยู่ในรูปแบบของเวอร์ชั่นปัจจุบันที่ในรอบของ การหมุนที่เท่ากับเท่าไหร่ไม่รู้แต่ที่แน่ๆระบบการเงินเรา ไม่สามารถที่จะขับเคลื่อนความเป็นธรรมชาติของเราให้ได้มากกว่าเดิม ตรงนี้ลองปรับระดับไม่ว่าจะเป็นเอ่อเรากับสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราคนสัตว์สิ่งของเนี่ยนะครับที่เรามีปฏิสัมพันธ์มีลูกแล้วมีผัวไม่มีสามีแล้วมีมีพันธนาการเรียบร้อย แล้วมาเจอกันจุดเนี้ยก็หาทางจัดการให้รูปให้ให้ลงตัว เอ่อไปก่อน ไอ้เรื่องส่วนภายในที่ว่านี้ครับ ก็ทำความรู้จักกับมัน ถ้าหากว่าฟลุกทำแล้วตุดจุดติดลมบนก็โอเคโอเคนะเสร็จปุ๊บสำหรับคนที่อยู่คนเดียวเจ้าของการบ้านเขาอยู่คนเดียว จุดที่มันจะเป็นตัวเราเนี่ยครับมันก็ค่อยถอดออกความเป็นตัวธรรมชาติถอดออกความเป็นตัวเองออก จะถอดความเป็นตัวเองได้มันต้องรู้จักต้องควรจะก็ได้ไม่ต้องต้องควรจะทำความรู้จักกับความรู้สึกเราสักหน่อยมันจะเป็นกึ่ง automatic พอเป็นกึ่ง automatic ก่อนจะเป็นกึ่ง automatic ได้มันเป็นสัญชาตญาณอยู่ ให้เทียบเคียงกับความคุ้นชินเคยชินสัญชาตญาณนั่นคือขาโหด การเอาตัวรอด สู้กับหนี ผมเรียกว่าสี่เก้า ห้าสิบเอ็ดนั่นแหละครับ อยู่ใต้สัญชาตญาณหรือว่าอยู่เท่าๆกับสัญชาตญาณ หนักเลยครับทีนี้โอเคเนาะก็ ค่อยๆค่อยๆพัฒนาหรือสะสมความรู้สึกไป ถึงจุดหนึ่ง เอ่อ ความเป็นตัวเราอ่ะธรรมชาติของเรามันจะบอกเองว่าเราจะอยู่ตรงจุดไหนของมุมโลก จะอยู่เหนือเฟ้อก็ได้ก็คือ ประกอบอาชีพมีรายได้ อ่าอยู่กับกิจการตัวเองไม่รู้ว่าถึงถึงจุดนั้นมันมันมันไม่ได้มันไม่ได้มันไม่ได้เราไปไหนนะครับ มันว่าไม่ได้เราไปไหนนะ <laughs> โอเคไหมฮะ จะต้องไปเป็นนั่นเป็นนี่ ไปอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนี้ เอ่อ มันไม่ใช่คำอธิบายที่ ที่ ที่เกินกว่าตัวเราอะ รู้สึกถึงความรู้สึกในตัวเราจะบอกเลยว่าเราจะไปอยู่ที่ไหน จะทำอะไรกับใครหรือไม่ทำอะไรกับใคร นั่นแหละครับ ตรงจุดนั้นนะผมว่าโอ้โหมันโคตรโคตรอิสระเลย เพราะว่า จะอยู่ที่ปากเอ่อปลายบานของ V shape อยู่กลาง shape หรือว่าอยู่ต้น shape จุดนี้ฮะไม่มีใครบอกเราได้นอกจากตัวเราบอกตัวเราเอง แล้วเราก็อยู่กับมัน หรือเป็นมันแหละเอา ไม่ต้องรอเข้าถึงด้วย อีกคลิปนึงเดี๋ยวจะมีการพูดถึงการเข้าถึงอ่ะ การเข้าถึงเป็นภาษาการตลาดในเชิงนวัตกรรมไปแล้วหรือเปล่าด้วยซ้ำไปของคนที่ ปล่อยของนะครับ มันเป็นเรื่องของหลักการตลาดเหมือนว่าเวลาเราโปรโมชั่นสินค้า เอ่อดั้มราคาแข่งราคาพวกนี้ฮะ มันก็ทำให้เม่า เม่าก็จะบินเข้าไปฮุบเหยื่อแค่นั้นเอง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในสูตรนี้ที่ครสนำเสนอครับ ก็ เป็นแม่งไปเลย <laughs> เป็นความรู้สึกตัวเองไปเลยนะครับ เอาล่ะ ก็นี่ก็คือการบ้านอีกหนึ่งตัวอย่างที่ผมนำเสนอทุกคนทุกท่านผ่านประสบการณ์ มันไม่ได้ใช้ได้กับทุกคนและทุกคนไม่ได้แมทกับสิ่งที่ผมบอกหรอก เพียงแต่ว่าคุณควรหรือว่าตัวเราหาตัวเราให้เจอมันอยู่ตรงไหนเท่านั้นเอง อาจารย์ก็เลยมองว่ารูปแบบครสหรือความรู้สึกเนี่ยในตลาดมีน้อยมากที่จะนำเสนอเรื่องนี้ แทบจะนับแผ่นดินโลกด้วยซ้ำไป ในยุคนี้ช่วงนี้เวลานี้ น้อยคนมากที่จะมาสื่อสาร โดยเฉพาะพูดเรื่องตัวเรา แล้วเจอกันที่ใต้คอมเมนต์ครับ